สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมที่ชื่อเกมว่า Dragonica Mobile นะครับหุบเขาแห่งอัศวินนั่นเองนะฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เรียกว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเคยมีออกมาให้เล่นในระบบ PC นะครับ แถมเกมนี้เนี่ยมันเคยมีให้เล่นมาก่อนแล้วในระบบมือถือก็เคยมีมาก่อนนะฮะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีการปรับระบบปรับเปลี่ยนอะไรให้มันน่าเล่นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เคยเล่นนะตอนนี้นะสำหรับเกมนี้ที่ออกใหม่เนี่ยนะครับผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกับระบบเก่าๆที่เคยเล่นไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่าก็ หน้าที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านะฮะนานมากแล้วนะครับผมในแบบมือถือของเรานะครับสำหรับเกมนี้ก็เปิดให้บริการมา เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วก็เกมนี้จะสามารถเล่นเป็นแบบว่า Real Time Party ได้นะครับผมแล้วก็ระบบ Guild War นะครับ 3-3 นะฮะมีระบบสร้างอาวุธนะครับมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะให้เราได้เล่นกันนะครับยังไงเนี่ยเราเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงมีอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาหรืออะไรแบบไหนแตกต่างกันแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม กด touch screen เข้าไปเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ เป็นภาษาไทยนะครับก็เล่นแบบไม่ยากนะฮะ ง่ายๆ สบายๆ นี่ก็ ทีนี้ก็มีอาชีพมาให้เลือกกันนะครับ มีนี่มีเยอะเลยนะฮะหลายอาชีพเหลือเกินนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นอาชีพอะไรนะฮะนี่ ว่ากันไปของผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเลือกเล่นอาชีพอะไรดี อะไรดีว่า แต่ผมว่า Knight นี่โอเคแล้วนะชุดมันหล่อดีอะนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะได้ใส่ชุดแบบหล่อขนาดนี้นะ เออ หรือว่ามันจะใส่ชุดนี้ไปตลอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เออ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว เล่นแค่มารีวิวให้ดูแค่นั้นเองนะครับ เลือกเพศได้ด้วยนี่เพศหญิงเนอะ แบลแบล อันนี้เป็นเพศชายโอเค อ่ะเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วก็ ไปเลยเข้าไป ครับผมตกลงนี่เรียบร้อยมาแล้ว <laughs> อ้าว โอ้เมื่อกี้ชุด มันมีให้ใส่มันเป็นชุดเริ่มแรกเฉยๆ นี่ชุดเริ่มแรกคือชุดอันนี้ของจริง เอาล่ะทีนี้ก็เรากดเข้าไปกันดีกว่าครับ กด start เข้าไปเลยเนี่ย มาแล้วเฮ้ยมีของขวัญมาด้วย มาโหลดเล่นกันเยอะๆครับสำหรับเกมนี้นะฮะมาแล้ว อุ้ยเสียงดนตรีดังจัง อันนี้กด skip ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องไปดูอะไรมันเยอะแยะนะฮะ <coughs> เอาโหลดนานจังวะเนี่ย มาแล้วนี่ ช่วยอะไรเรายังไม่ได้ช่วยนายเลยนะ เอาละเอาละจะกระตุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้ว ต่อสู้ มันจะให้ต่อสู้อะไรเหรอ ทันทีก็มาต่อสู้เลยเหรอ กดเข้าไป กดตามมันก่อนฮะ เพิ่มเพื่อน ให้เพื่อนเข้าไปสู้ด้วยว่างั้นร่วมทางเรามีเพื่อนร่วมทางเข้าไปสู้แล้วนะตอนนี้ แล้วก็กดเริ่มการต่อสู้เข้าไปนี่ มา ค่อนข้างจะช้าๆนะผมว่าน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมนี่แหละ <laughs> มาแล้ว เย่ ไปเลย วู้ฮู้ ลุยลุยลุยโอ้โอ้เลยเลยเลยเฮ้ยเฮ้ย กระตุกกระตุกโอ้เพื่อนจัดการให้หมดแล้ว เมื่อกี้ขอโทษทีนะเพื่อนมันกระตุกอ่ะนี่อันนี้ก็กระตุกอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อย อุ๊ชโอ้โอ้เอ้ยนี่แน่ บอสมาแล้วนี่คือ บอสไม้น่ารักทีเดียวเชียว skill โอ้ย นี่แน่อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้โหยังไม่ทันไรเลย เย่ เรามีเพื่อนเลเวล10นี่เองนะครับมาช่วย มันก็เลย ไว ว้าวได้แหวน ผมจำไม่ได้แล้วว่าในระบบก่อนหน้านั้นที่ผมเคยเล่นเนี่ย ที่มันเป็น แบบมือถือเหมือนกันแต่ว่า ช่วงนั้นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน <laughs> ลืมไปแล้วอ่ะไม่ได้เล่นโคตรนานเลย อ่ะมีตรงนี้มีการแนะนำด้วยนะครับว่าตรงไหนคืออะไรยังไงบ้างนะฮะก็สามารถดูได้นะครับผมตรงนี้อ่ะโอเค ตามนั้น กด skip ข้ามไป เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะฮะมันพูดอะไรกันก็ช่างมันอ่ะกดเข้ามาตรงนี้ กึ๊บอันนี้เป็นในส่วนของ quest พวก quest ที่เราทำเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็น quest ที่เรากำลังเริ่มต้นที่จะทำนี่หว่าไม่ใช่ทำเสร็จ กดเริ่มเข้าไป มาตอนนี้เราไม่มีเพื่อนแล้วแต่เรากด auto ได้ใช่ไหมนี่ให้มันจัดการเอง ไปเลยไปเลย มี auto เองแล้วก็กินยาเองด้วย เจ๋ง ไปเลยไปเลยนี่ฟัน มันจัดการเองหมดเลยครับเราก็นั่งดูเฉยๆพอ บอส บอสอะไรวะ บอสกระบองเพชร เอื้อ เอ้ย ขี้เกียจกดไงไม่ใช่หรอก มันกดทำ combo ได้ด้วยแหละ แต่ว่าไม่อยากจะกดไงฮะ เอาง่ายๆคือขี้เกียจ <laughs> มีชุดด้วยมีชุดด้วย ดูซิว่าจะได้ชุดหรือเปล่า เยอะได้ชุดด้วยยูยู แต่ก็ชุดกากๆไงนะฮะแรกๆโอเคไปที่เมืองครับ ไปรับ quest ต่อ <coughs> เกมนี้ใครอยากเล่นก็สามารถหาดาวน์โหลดได้นะครับ ไม่ยากเลย เฮ้ย เลื่อนขั้นเป็น VP ระดับ1ด้วยครับ สามารถใช้ Auto Battle ได้ สามารถใช้ Auto Potion ได้จำนวนการฟื้นชีวิตฟรีเพิ่มขึ้น1ครั้ง โอ้ นี่สำหรับVIP 1 นะครับ แต่ถ้า VIP มากกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอเค อันนี้นี่ไงเรารับของได้ โอเค นี่คืออะไร Special Sale ขายของอันนี้ขายของไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ ดูอย่างอื่นก่อนรับให้หมด รับทั้งหมดเลยนี่แจ๋ว รับทั้งหมดเลยอ้าว รับไม่ได้เหรอ โอเครับได้ โอ้ของเพียบเลย มีไข่ด้วยเมื่อกี้ไข่อะไรไม่รู้ โย่ แต่ผมว่ามันดูน่าเล่นขึ้นนะ เท่าที่ผมจำได้ในตอนนู้นที่เล่นเนี่ยมันไม่ คือบอกไม่ถูกอะ แต่ก็คือน่าเล่นขึ้นอะ ทำไมคนอื่นๆมันนิ่งจัง <laughs> รับ โอเค เอา มาเอาที่ตรงนี้รับยาครับรับยาช่อง2 <laughs> อ่ะโอเคเราดูของอย่างอื่นให้หมดก่อน เรียบร้อยทีนี้ก็เดี๋ยวไปที่ mission ของเราเหมือนเดิม อันนี้ mission นี้สำเร็จแล้วเรียบร้อย อ่าฮะ แล้วก็อ้าว level up เลย เย่ไป mission ใหม่ดีกว่า จัดการมัน Energy มีเยอะเหลือเกินนะครับผมไม่ต้องกลัว Energy จะหมดนะเพราะเยอะมากๆไปลุย เลเวล4เลยพี่น้องเอ้ย กระซวกมัน ดนตรีเร้าใจมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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  <coughs> ลืมบอกไปนะครับสำหรับเกมนี้ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นของ Play Park นะครับที่เอามา ให้เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะในรูปแบบมือถือของเรา โอ้ยกระตุกกระตุกหมุนติ้วกลางอากาศเลยทีเดียวเชียว เย้ level up ไหม ไม่รู้แต่มีไข่แบบไข่บีด้วย อันนี้แล้วกัน นั่นไงได้ไข่จริงด้วย โอ้แต่ก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะผมยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ โอ้ อ่าฮะกดที่ mission อีกเหมือนเดิมอ่ะสำเร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวนะ skip ข้ามไปเลย อะไรได้อะไรก็ว่ากันไปโอ้โหเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนะ level up อีกแล้วโอ้โห ปึ๊บ มาดูความสำเร็จกัน รับ ได้เงินนี่ skill มาดู skill เราสามารถอัพอะไรได้นี่ไงอัปเกรดได้ บุ๋ม ตกลงนี่เรียบร้อยอัพแล้ว อัพอีก อัพอีก นี่ มันมีอะไรอีกวะ skill โจมตีเพิ่มขึ้น อ้าวอัพไม่ได้ อ่าฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย มันดูจะโหลดช้าไงไม่รู้ <laughs> โอเคนี่มีของให้ใส่ด้วยมีดาบใหม่ๆเยอะแยะเลยทำไมเราไม่ใส่วะ ชุดนี่ ใช้ดิ ชุดดีๆมีให้ใช้ไม่ใช้ โอเคแล้วก็ ดูดาบก่อนนะครับว่าดาบอันไหนดีกว่ากัน อ๋ออันนี้ดีกว่าดิถ้างั้นนี่ ใช้ โอเคดาบใหม่ดาบเหลืองสวยงาม ใช้ ไปโอเคเยี่ยม แล้วก็ชุดอีกอันนึงเรายังใส่ไม่ได้นะฮะ อันนี้ขายได้เลยไหม ขายโอ้ยตั้ง30ขายไปเลย นี่ ขายหมด ปั๊บเรียบร้อย ตอนนี้ก็ มาดูของพวกนี้ก่อนกล่องจดหมายกล่องจดหมายมาอีกแล้ว โอ้ที่เงินที่ได้ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไป mission กันต่อครับ สนุกกับ Dragonica อยู่หรือไม่ ถ้าหากช่วยรีวิวหรือให้คะแนนจะมอบ 10 diamond โอเค ยังครับยัง เริ่มต้นไปเลย เรามีดาบใหม่ที่จะไปสู้แล้ว พร้อมรบทันทีมาเลย เย่ ชุดเริ่มอลังการขึ้นมาครับ นี่โอ้โห skill เออ ไงล่ะ เบื่อแต่มันกระตุกนี่แหละ มีกระตุกบ้างนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ โทรศัพท์ไม่ค่อยดี <laughs> มา หน้าตาว่าทั้งน่ากลัวเหลือเกิน <laughs> ว่าหน้ามันจะออกตลกตลกมากกว่านะโอ้ยอาปากใหญ่เชียว <laughs> เย่แล้วมาแล้ว เย่ได้ไข่อีกแล้ว ไปที่เมืองต่อ มันไม่มีอะไรปลดล็อกให้เราแล้วหรอ อ๋อ นี่มีของไอ้นี่ด้วย skill up อะไรดีอีก อันนี้แม่ง up ให้หมดเลยแล้วกัน นี่เอาให้เต็ม จบ ในกระเป๋ามีอะไร มีอะไรเพิ่มมาอีก ไม่เห็นมีอะไรเลย จะบอกทำไมเนี่ย กล่องจดหมายครับ รับอีกแล้ว นี่3 mission ต่อไป อันนี้สำเร็จแล้ว ก็เล่นผ่าน mission ไปเรื่อยครับ มันจะมีเดี๋ยวมีแบบว่าไป ร่วมกันกับเพื่อนได้ด้วย แบบปาร์ตี้กดเริ่มการต่อสู้เข้าไป ไปเลย เย่ นี่ฟัน ยิบยิบ เลเวล5เองนะฮะ เล่นตั้ง เดิมครับหน้าตา ใช่เลย แต่เปลี่ยนแค่สีอย่างเดียว จบ เรียบร้อย เอ้ยทับเราอีก เย้ ได้แค่ไข่ level up แล้ว เย่ กลับไปที่เมืองเหมือนเดิมครับ ค่อยๆดูนู่นดูนี่ทีละนิดทีละหน่อยไป ก็หลายๆคนก็เพิ่งเริ่มเล่นกันเลเวลก็ยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะเอ้ยมีคนหนึ่งเลเวล26แล้ว หลายๆคนก็กำลังไปต่อสู้กันอยู่นะครับนะตอนนี้ ยืนนิ่งเชียวนะฮะ เสร็จแล้วนี่เย่ <coughs> เดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อย เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดอาวุธกัน ด่านก็เป็นด่านเดิมนะฮะเนี่ย มาแล้วบอสหน้าตาเดิมๆเลยนะเนี่ยบอสเปลี่ยนบ้างได้ไหม โอ้โห <coughs> เรียบร้อย มีแหวนระดับดี เย่ level up อีกแล้วครับ อัพบ่อยจัง ไปที่เมืองก่อนอีกรอบ อย่าโหลดนานสิพี่น้อง มี เดี๋ยวนะ รับของก่อน ความสำเร็จของเรานี่ mission ตรงนี้เอ้ยยังไม่ไป พลาดครับ กดออกมายังไม่ไป เดี๋ยวก่อน รับโอเค เดี๋ยวไปดูตรง ช่องเก็บของก่อนนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ใช้งานเพื่อผ่านด่านในทันทีอ๋อโอเค นี่มีคราฟนะครับเป็นระบบสร้าง อาวุธต่างๆนั่นเอง เรายังทำไม่ได้ เลเวลมันต้อง10หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทำได้หรอ โอ้ทำได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย เลือกแปลนของไอเทม ที่จะสร้าง ถ้าเลือกแปลนแล้วจะมีเครื่องหมายแสดงถึงวัตถุดิบที่จำเป็น ถ้าของไม่เพียงพอจะไม่สามารถสร้างไอเทมได้ โอเค ถ้าของทั้งหมดพร้อมแล้วกดปุ่มสร้างได้เลย โอเค เข้าใจแล้ว แต่ว่าเรายังขาดอยู่ชิ้นหนึ่ง ของที่เราจะต้องไปหามานั่นก็คือ อะไรวะเนี่ยผงละเอียดที่มีคุณสมบัติ ในการเพิ่มทำให้วิญญาณแข็งแกร่ง ใช้เป็นส่วนประกอบได้ โอเค เราไม่มีไง นะฮะ เอ้า เราไม่มีเราก็เลยคราฟไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ เรามาแบบว่า ดูเผื่อไว้ก่อน ไปต่อสู้ดีกว่า <laughs> เราจะไปต่อสู้ที่ไหน มี World Boss ด้วย ป่าไม่มีที่สิ้นสุด ไหว อันนี้ล่ะ World Boss โอ้โห อะไรก็ไม่รู้พี่น้อง แล้ว quest กันต่ออีกสักรอบ ไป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  เพิ่มเพื่อนได้แต่ว่าเรายังไม่เพิ่ม ไม่รู้จะเพิ่มไปทำไมเพราะว่า มันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย มีแล้วระดับยากด้วยนะครับนี่ โอเค สามารถกดผ่านด่านได้เลยก็ได้ แต่ต้องเป็นระบบปกตินะ ผ่านไปเลยแล้วกัน นี่จบ <coughs> จะได้ไม่ต้องสู้ โอเค อัพเลเวลอย่างนี้ก่อน นี่ผ่านแล้ว ฮึบปู อ่าฮะ ผ่านไปเลยใช้มันให้หมด นี่ เอาได้ดาบเฉย เอาล่ะ level up อีกแล้วนี่ skill ใหม่มาครับผม ผ่านครับผ่าน เอาผ่านให้ครบ10ไปเลยเลย นี่ ให้เลเวลมัน up เย่ โอ้ ของก็มีแต่ของเดิมๆมาเนี่ย เลเวล 9 แล้ว มีระดับ A บ้างไหม หรือว่าของเรายังคงไม่ได้ฮะ ชุดขอชุดแล้วกัน อยากเปลี่ยนชุดแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ไม่ใช่แหวน พอได้พอได้อ่ะเหลืออีก2ครั้ง เลเวลจะอัพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เลือก โอเค ไม่น่าอัพแฮะ เสร็จเรียบร้อย เย่ได้ชุดครับ แต่ว่าเป็นชุดระดับแบบว่า ไม่เจ๋งอ่ะ ทีนี้เราจะทำอะไรกันต่อดี เดี๋ยวกดลงมาก่อน กดไปที่เมือง เดี๋ยวนะ นี่ไง มี skill มาเพิ่มแล้ว โอ้ย อัพ บุ้ม หมดเลย combo ของเรานะครับ เราสามารถดูได้ตรงนี้นะฮะว่าเราจะ combo แบบไหนได้บ้าง ก็เล่นตามมันใช้ตามมันได้ แหวนใส่แหวนนี่หว่า เย่ ชุดมีชุดใหม่มาแล้ว นี่ ใช้ชุดนี้ดีกว่า ปุ้ม เย่เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ระบบสัตว์เลี้ยงก็มีนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยง แค่นั้นเองเฮ้ย แฟชั่น ใช้ งื้อ กดลงมา โอ้ มีกระเป๋าสะพายครับ ไม่รู้จะสะพายไว้ทำไม เมื่อกี้เราใส่เป็นแฟชั่นมานะครับ โอ้โห แต่ละคนหน้าตรงหน้าตาแบบสุดติ่งมากเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มาแนะนำคร่าวๆนะฮะ มาให้ได้รู้จักแล้วก็ได้โหลดกันไปเล่นนะครับผม ก็คือเกมนี้มีออกมาให้เล่นใหม่แล้วนะฮะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวต่อนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะถ้าว่างๆนะครับผม แล้วก็ยังจะมีเกมอื่นๆอีกหลายๆเกมเลยนะครับ <laughs> ที่จะยังมารีวิวต่อไปนะฮะสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ว่างๆจะมาใหม่นะฮะโอเค เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม